โอ๊กไม่ทำ หัวเด็ดตีนขาดไงโอ๊กก็ไม่ทำ
ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าโอ๊คจะปฏิเสธอะ เดี๋ยวเราโอนเงินคืนให้โอ๊คไปเลยดีกว่าเพราะจริงๆแล้วหนี้มันก็เป็นหนี้ของเราเราควรจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองเพราะว่าเราก็เป็นแค่แฟนกันเรายังไม่ได้แต่งงานเรายังไม่ได้จดทะเบียนเดี๋ยวเรารับผิดชอบชีวิตเราเองขอโทษ
อ้าย เดี๋ยวก่อน ก็ได้ก็ได้ โอ๊กยอมทำก็ได้ แต่ถ้าใช้หนี้หมดเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเงินเหลือพอสำหรับงานแต่งงานของเรา โอ๊กจะเลิกทำนะ แต่งานแบบเนี้ย มันต้องไปทำงานกับผู้หญิงไม่ใช่เหรอมินนี่ มินนี่เนี่ยจะไม่หึงไม่หวงโอ๊กจริงๆนะ
ไม่อะ เราเชื่อใจโอ๊ค